นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าพี่ตอนท้ายตลาดวันศุกร์นี้นะคะ
ครับ
แท่ง day เป็นยังไงบ้างคะชนแล้วย่อเป็นยังไงต่อคะ
ออกก็เป็น doji แล้ว volume เยอะนะฮะถือว่า volume เยอะ
อืม อ่าดูค่ะ
หกหมื่นเก้าเนี่ยยังไม่ปิดนะถือว่าเยอะนะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราเราไปเปรียบเทียบกับจุดสูงสุดเดิมนะฮะ
ค่ะ
คือหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ย volume มันแค่ห้าหมื่นหนึ่งนะฮะ
อืม
อันนี้มันแค่มาแค่หนึ่งสองหกศูนย์ volume มันแปดหมื่นแล้วอะแสดงว่ามันก็เป็นแรงขาย
อ๋อมองเป็นแรงขายนะ
มันไม่ใช่แรงซื้อมันมองไงมันก็ไม่ใช่แรงซื้อครับมันเป็นแรงขาย
ค่ะ ค่ะ
ฝืนน่ะฝืนขึ้นมานะ
อืม
อันนี้เขาไม่เรียกแรงซื้อนะ คือกฎของการขาขึ้นก็คือการที่คุณจะวิ่งผ่านนะฮะ ผ่านจุดหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยคุณต้องไม่มี volume นะ คุณต้อง volume น้อยนะฮะถ้าแปดหมื่นเนี่ยคุณต้องไปเกิดตอนที่คุณผ่านหนึ่งสองแปดศูนย์นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะต้องย่อลงมาก่อนเพราะว่าอะไรเจอแรงขายใช่ไหม
ค่ะ
พอเจอแรงขายก็ย่อลงมาก่อนคราวนี้ถ้าย่อลงมานะครับ ย่อลงมาแล้ว ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แล้ว volume หายไปเลยนะฮะเหลือ สี่หมื่น ล้านแบบนี้นะครับ อันนี้ค่อยค่อยลุ้นกลับขึ้นใหม่ๆนะฮะแต่ pattern ของขาขึ้นที่ขึ้นมานะครับ
อืม
แล้ววิ่งผ่านเส้น moving ทุกเส้นขึ้นไปเนี่ยอันนี้เป็น pattern ขาลงอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ pattern ขาขึ้น แต่การย่อลงมาแล้วไม่มี volume อาจจะทำให้การขึ้นเนี่ยนะครับมีได้อีกหนึ่งระลอกนะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะขึ้นนี้เป็นเป็นขึ้น B อยู่แล้วนะฮะก็ต้องลงทำขึ้น C นะฮะขึ้น C จะต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ แต่ขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นขึ้น rebound แพ้หรือยังอันนี้ก็ตัดสินกันที่ดาวโจนส์ NASDAQ นะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ต้องตัดสินคืนนี้นะครับซึ่ง NASDAQ ก็ชนพอดีนะ
ค่ะ
ชนแล้วลงนะฮะดาวโจนส์เนี่ยอยู่ภายใต้อิทธิพลครอบงำของ NASDAQ อยู่แล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าใครคิดว่าจบแล้วจะ short ทีเฟกนะฮะอันนี้ก็คุณไปลุ้นไม่ต้องลุ้นเมืองไทยหรอกคุณไปลุ้นคืนนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับว่าที่อเมริกามันขึ้นมาแรงแบบเรานะแล้วมันชนแล้วแล้วมันจะลงไหมนะฮะเพราะว่าถ้า
อืม
NASDAQ ผ่านจุดนี้ไปนะจะจะไปทำ all time high เลยนะ ตลาดจะเปลี่ยนหน้าเป็นคนละหน้านะ
อืม
นะครับส่วนส่วนส่วนว่าเราต้องถือว่า volume เยอะนะฮะสองวันแล้วก็ไม่สามารถทำ new high ได้นะฮะในใน ถ้าเป็น Dow theory ก็คิดหนึ่งสองเจ็ดสี่ก็คือปิดไม่ได้นะครับก็มองเป็น เป็นแถวๆนี้เจอแนวต้านใหญ่นะฮะ ถ้าจะผ่านไปครั้งนี้ผ่านไปได้แน่นอนนะครับอาจจะย่อลงมาแล้วครั้งต่อไปผ่านเลยเนี่ยก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืม
อันนี้มาดู ที เอฟ อี ซี นะฮะ
ค่ะ
ที เอฟ อี ซี ก็ชนเหมือนกันนะฮะเมื่อตอนบ่ายวิ่งขึ้นไปชนนะฮะทั้งเซ็ตห้าสิบนะฮะ แล้วก็ตัวตัวตัว Z นะครับเซ็ตห้าสิบเนี่ยแนวต้านหลักก็อยู่ที่ ต้องปิดให้ได้ที่ แปดศูนย์สี่จุดห้า นะ ซึ่งขึ้นไปทดสอบนะแล้วก็แปะนะฮะแปะนะ ตัวของ ตัวของ ตัวตัว Z นะครับตัว Z ก็ ต้องปิดให้ได้ที่ แปดศูนย์สี่จุดหก นะครับก็ยังปิดไม่ได้นะครับ แต่ยังไม่ยอมแพ้นะครับเพราะจุดยอมแพ้ของตัว ที เอฟ อี นะฮะก็คือ เจ็ดเก้าสามจุดสอง นะไอ้เก้า เอ่อ เจ็ดเก้าสามจุดสอง นะฮะถ้าปิดตามไป เจ็ดเก้าสามจุดสอง แสดงว่า ฝั่งรองเนี่ยยอมแพ้ตอนนี้ยังไม่ยอมเนี่ย ยังไม่ยอมอยู่นะครับแต่ไม่ยอมไม่ถือว่าอาจจะเด้งขึ้นไป พันแปดร้อย ใหม่อะไรใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าให้ฟันธงไหม
ฟันค่ะ <laughs> นั่งรออยู่
ฟันธงก็ <laughs> น่าจะลงนะน่าจะจบอ่ะ
สัปดาห์หน้านะคะ
น่าจะลงนะน่าน่าน่าจะไม่ถึงว่าการที่ขึ้นมาจากเนี่ยนะ สามเจ็ดสามสี่แล้วขึ้นไปที่แปดศูนย์ห้าน่าจะจบรอบนะฮะ
ตัวเซ็ต
แต่จบจากการแล้วจะทำนิวไฮต่อไหมอันนั้นเดี๋ยวพูดอีกทีนะอีกตอนหนึ่งนะ
ค่ะ
เอาว่าจะมีการปรับฐานเนี่ยหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มลง หรืออาจจะกลับลงไปใหม่นะฮะ ยังยังตอบไม่ได้ฮะเพราะว่า ยังไม่ได้นะครับ หลุดอะไรนะฮะยังไม่ได้สร้างแพทเทิร์นนะฮะ ของนะฮะการกลับตัวลงนะครับ
ยัง
แค่อาจจะยืนอยู่วันจันทร์อีกวันวันอังคารทิ้งตัวอะไรเงี้ย <laughs> เกิดขึ้นได้หมด
เพราะ เพราะว่าทำเฟรมระยะสั้นที่พี่นิพนธ์ดูนี้มันเป็น over
แต่ร้อยยี่สิบอ่ะร้อยยี่สิบร้อย
overbought ไปแล้วใช่ไหมฮะเจ็ดสิบ
overbought overbought
อ่าฮะ
มัน overbought แล้วก็
ทั้งสี่แท่งเลยใช่ไหมฮะ
ระหว่างวันก็วิ่งไป divergence ด้วยนะฮะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
overbought ด้วย divergence ด้วย
แต่มันจะตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเราดูนะครับ อาร์ เอส ไอ ตอนแท่งที่ขึ้นไปนะฮะ ที่แปดศูนย์หนึ่งนะฮะอาร์
อู้
เอส ไอ อยู่ที่เจ็ดสิบเก้านะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนที่ขึ้นไปแปดศูนย์ห้านะฮะ อาร์ เอส ไอ อยู่เจ็ด เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ ก็ divergence
อืม ดูเซ็ตนะมอนดูเซ็ตนะพี่
เราเราดูตัวของเซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตก็ได้ฮะเซ็ตก็ไม่ต่างกันหรอกนะ
อ๋อ ใช่ใช่ไม่ต่างกันแท่งแท่งที่พี่บอกว่าขึ้นไอ
ไม่ต่างกัน
เอส ไอ มันเกือบแปดสิบ
ถูก
แล้วก็เจ็ดเจ็ด
ดู time frame ร้อยยี่สิบนะครับ time frame day นี้เขายังบอกว่า
ค่ะค่ะพี่ลงมาเรื่อยๆชัดเหมือน กันนะ
time frame day เขายังบอกว่าเขายังเป็นสัญญาณซื้อยังไม่มีสัญญาณขายสัญญาณขายเกิดจากแท่งเทียนหนึ่งแท่ง คือแท่งเนี้ยนะฮะเซ็ตเนี่ยแท่งเทียนแท่งแดงแท่งเนี้ยซึ่งถ้าวันจันทร์ลงรูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบกลับตัวลงนะฮะ
ค่ะ อย่า อย่า
ไอ้
อย่าลง
ต้องดูต้องดูวันจันทร์อีกวันหนึ่งนะครับดูวันจันทร์วันหนึ่งกัน
อย่าเพิ่งลงนี่
คือตรงนี้มีลุ้นทั้งสองฝั่งนะฮะ
ค่ะ
ฝั่งรองก็ถ้าจะสู้วันวันจันทร์ก็ต้องใส่ขึ้นเลย
ได้
volume แปดหมื่นล้านเก้าหมื่นล้านผ่านไปเลยพันสามนะฮะ อันนั้นระเบิดเถิดเทิงเลยครับอันนี้มีสิทธิ์กลับเป็นขาขึ้นสูงกว่าพันสี่ร้อยห้าสิบ
เมื่อวันอังคารหรือวัน
ใส่เลยครับเอาตังมาใส่เลยเอาตังมาใส่เลยฮะ
วันจันทร์ วันจันทร์พี่นิพนธ์พูดคำว่า
ตังมาใส่เลยจะอยากให้ขึ้น
หนึ่งสองเจ็ดสี่ถ้าเซ็ตยืนตรงนั้นได้
อ่าฮะ
เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่
เมื่อ ต้นสัปดาห์
ใช่เอาเงินมาใส่เลยทำได้อย่างเดียวเอาเงินมาใส่
ถ้าไม่เอาเงินใส่แต่เอาเซ็ตไปอย่างเดียวไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงปัจจัยอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงพื้นฐานพูดถึงอะไรเอาเงินมาใส่เลยใส่เข้าไปเลยนะฮะ
ไม่เอาจะเอาเซ็ตขึ้นอย่างเดียวเงินไม่ต้องใส่
แค่หมื่นล้านเนี่ยนะก็เปลี่ยนได้แล้วใส่เลย
ค่ะ
วันจันทร์ซื้อเลยคนเดียวเลย net net buy หมื่นล้านบวกหกสิบจุดเป็นขาขึ้นเลยฮะ
ค่ะ
นะฮะไปตายดับหน้า
อืม
ก็ทำได้อะถึงทำเพราะว่าเราไม่สามารถทำให้บริษัทมันกำไรโตได้แต่เราสามารถทำให้หุ้นขึ้นได้เดี๋ยวเงินไปซื้อให้มันขึ้นนะ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นจะเป็นภาพของตลาดหุ้นไทยในอนาคตต่อไปอีกสองปีนะ
ค่ะ
จะเป็นภาพแบบนี้คือเราไม่สามารถทำให้กำไรบริษัทโตได้แต่เราว่ามีปาฏิหาริย์ที่ทำให้เซ็ตขึ้นได้อะเดี๋ยวเงินเข้าไปซื้อครับ
เงินล้นประเทศพี่
ไม่ทราบใครซื้อเราขายอะ
เงินล้นอยู่พี่
<laughs> ลงมาเราซื้อขึ้นไปเราก็ให้เขาไปอะไรเงี้ยนะเออขึ้นมาแล้วเราไม่ซื้อ
ดอกเบี้ยก็จะลงแล้วพี่
ลงจนไม่รู้จะลงไปไหนแล้ว
ตังค์ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนหรือเปล่าพี่
ก็ใช่แต่พี่ก็เหลือเยอะเลยไม่รู้ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย มีหุ้นโรงไฟฟ้าหุ้นอะไรอยู่แบบนิดๆหน่อย
<laughs> เขาบอกว่าเซ็ตมันจะขึ้นดอกเบี้ยมันจะลงเพราะเงินมันล้นอ่า
ๆมันก็ไม่ต้องไปปั่นกัน
ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนมันลงที่ตลาด
ใช่ เอาว่าพูดตรงๆเอามาปั่นไปเลย
จัดเลย
ปั่นเลยเพราะไม่มีฝรั่งไม่มีหุ้นมีแต่พวกเรามีนะฮะ ปั่นกันเองเล่นกันเองแล้วก็
แบ่งตังค์กันเองไปไม่ต้องให้ใครกิน
ห้ามเลยห้ามแล้วก็ห้ามฝรั่งเอาเงินเข้านะโอ้โหเงี้ยปลอดภัย
ค่ะ กินกันเองทำกันเอง
คือเล่นไปเงินไม่รู้ไหลเงินไม่รู้ไหลไปไหนอยู่อยู่ที่เราฝั่งเดียวไม่อยู่ที่กองทุนก็อยู่ที่รายย่อยรายย่อยก็เงินของกองทุนกองทุนก็เงินของรายย่อยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ขาดทุนพอร์ตส่วนตัวกำไรพอร์ตพอร์ตพอร์ตอะไรนะพอร์ตกองทุนนะก็ เงินไม่ไหลออกนอก
เงินเรากระเป๋าเรา
ใช่
กระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวา
เงินไม่ไหลออกนอก สบายใจนะฮะ
ไม่ต้องแบ่งให้ใครประเทศไหน
ห้ามเลยห้ามฝรั่งเข้ามาเลยมันเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาแสนสามมันออกไปแปดแสนเนี่ยมันเอาไปตั้งหกแสนล้านเนี่ย
พี่พี่พี่พูดมาเป็นจริงนะพี่นะ
ก็ไม่มีใครว่านะผมว่ารัฐบาลก็ชอบใครก็ชอบจะหุ้นขึ้นนะเพราะว่าเราติดหุ้นกันทั้งประเทศฮะ
เราจะรักกันเลยรักกันผมนะอืม
ใช่ เราติดหุ้นกันทั้งประเทศฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามของเราเออเราเล่นไป
เออติดไปเถอะติดไปเถอะ เหนือกัน
พี อี เลย พี อี เซ็ตห้าสิบเลยไม่ต้องกลัว เล่นไปร้อยหนึ่งแปดสิบเก้าสิบเล่นขึ้นไปเลยนะครับรวยทั้งประเทศ
เอาให้แปลกใจเอาให้แปลกใจเลย
รวยทั้งประเทศเอออยากรวยอยากให้หุ้นขึ้นนี่ใช่ไหม
พอพอกลับมาความจริงพี่บ่าบ่าก็หมายความว่าไอ้ตัว
อืม
ตัวที่ปิดตลาดวันนี้นะตัว SET Index ตัวแท่งเทียนที่เห็นปิดเป็นแท่ง doji
ใช่
แต่แท่ง doji ไอ้ตัวตัวนี้แหละพี่เป็นแท่ง
ใช่
doji ที่มัน
โดจีแล้วก็ได้โดจีแดงอ่ะ
ไม่ถึงครึ่งแท่งไอ้แท่งแรก
โดโดจีแดงอ่ะแต่ volume มันเยอะอ่ะ
ค่ะค่ะอ๋อมันเน้นที่ volume นะอืม
volume มันเยอะด้วย
อัดกันสู้กัน
ถ้า volume มันสี่หมื่นล้านเนี่ยวันจันทร์ล่างต่อได้เลย
วันจะลากต่อได้เลยถ้าสี่หมื่นล้านวันนี้เนาะแต่วันนี้มันเจ็ดหมื่นล้าน
ใช่ ใช่ พูดมันเยอะไง <laughs> เจ็ดหมื่นสามถือว่ามันเยอะไงก็หัวหนึ่งสองแปดศูนย์มันแค่มันแค่ห้าหมื่นหนึ่งยังนะ
นะ ค่ะ
มันนิดเดียวนะแล้วขึ้นยังไม่ถึงเจอเนี่ยตรงนั้นแสดงว่าเจอข้างล่างขายเจอข้างบนขาย
อืม
มันก็เป็นแรงขายนะ
ค่ะค่ะ
แต่ในแง่ของการเล่น future เราก็ต้องบอกว่าถ้าเขาปิดอย่างนี้อยู่ยังอยู่ฝั่ง long นะ
ค่ะยังอยู่ฝั่งเรานะ
มีสัญญาณ short จากแท่งเทียนแท่งเดียวนะฮะ นะครับกับแท่งเทียนแท่งเดียวแต่ถ้าวันคืนนี้นะฮะดาวโจนส์ NASDAQ เขาก็เป็นเขียวตอนนี้เขาแดงๆอยู่นะถ้าเขากลับเป็นเขียวอะไรเงี้ยนะก็วันจันทร์ก็อาจจะเขียวๆต่อได้อยู่อะไรเงี้ยยังยังไม่ได้ไปลงนะเราพูดภาษาเทคนิคนะ
ค่ะ อ่าสักสิบจุดอะไร ค่ะ ค่ะ
ภาษาที่เข้าการคาดการณ์เนี่ยมันก็เป็นคนละกลยุทธ์เนี่ยก็จะเป็นคนละเรื่องนะ
ค่ะค่ะ ก็ยังเป็นรองอยู่
สัญญาณสัญญาณขายได้มีอย่างเดียวคือแท่งเทียน day นะ
ค่ะค่ะ
กับแท่งเทียนของหนึ่งร้อยยี่สิบที่เป็นแท่ง doji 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 สี่แท่งของทั้งวันเนี่ยนะ พร้อมกับ volume ที่จำนวนมากเนี่ยมันบอกมันมันมันสื่อสารนะ
อุ้ย อุ้ย
สื่อสารว่ามันเป็นแรงขายนะ
ค่ะค่ะ
คือแรงซื้อไม่สามารถชนะแรงขายได้นะ
ค่ะ
จึงเกิด volume จำนวนมากแต่ฝั่งฝั่งซื้อก็ตื้ออยู่นะฮะ อันที่สองก็คือว่าเราดูง่ายๆเลยนะถ้าไม่มีอะไรจะเอาเอาหุ้นขึ้นได้แล้วนะเอาหุ้นแบงค์ขึ้น
อืม
หุ้นแบงค์เป็นหุ้นที่พื้นฐานต่ำสุดนะ
อืม
แย่สุดในระยะปีสองปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะค่ะ อ่ะค่ะค่ะ
ไม่รู้เอาอะไรหุ้นขึ้นแล้วเอาเอาแบงค์ขึ้นเพราะว่าแบงค์แถวๆนี้หาคนขายยากกันนะ
ค่ะค่ะค่ะ โอเค ค่ะ อ่ะทองคำ
มันติดติดทั้งประเทศเหมือนกันส่วนทองคำก็
ค่ะ
มีคำถามว่าผมงงว่าผมจะใช้ร้อยยี่สิบหรือใช้ day นะฮะมันก็ต้องตอบว่าถ้าคุณใช้ day คุณทนหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ไหม
อืมอืม
คุณก็ถือต่อไปถูกไหมเพราะว่า
ค่ะ
time frame day วันนี้นะครับปิดแบบนี้เป็น classic blue นะหมายถึงว่า สิบ day ยี่สิบห้า day เจ็ดสิบห้า day สองร้อย day เรียงเป็นขาขึ้นแล้วนะฮะ มันบอกว่า นะครับ ตราบใดถ้าเขาปิดสูงกว่านะครับ นะครับปิดสูงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เนี่ยนะครับ ปิดสูงกว่านะครับลงมาต่ำกว่าได้แต่ปิดสูงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เนี่ยนะ ก็แสดงว่า time frame day เป็นขาขึ้นแล้วซึ่งน่าจะเรียกว่าขึ้นหนึ่งนะ เป็นขึ้นหนึ่งนะครับ แล้วถ้าลงมาเป็นขึ้นสองก็ ก็จะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ครับแสดงว่าสามารถลงมาที่แถว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ได้อยู่นะ ถ้าดูกราฟของ day ตามที่เห็นว่า มันเพิ่งเป็นครั้งแรกนะฮะที่เส้น moving มาเรียงกันเป็นขาขึ้นนะฮะแล้วก็เกิด golden cross ขั้นสุดท้ายไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นจะถือต่อก็ได้นะครับ ส่วนคนเล่นรอบปิดไปแล้วนะครับก็เหลือเล่นสั้นนะครับ ก็เป็นย่อ long นะฮะแนวรับมันก็อยู่ลึกนะนะฮะ แนวรับก็อยู่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ หรือใครเล่นได้สองฝั่งเด้ง short ย่อ long เป็นก็ดูแนวต้านถ้านะครับ คืนนี้ไม่เห็นเปิดมาแล้วก็ต้องเสี่ยงนะฮะเสี่ยงเขาเรียกว่าเสี่ยงเสี่ยงเล่นนะฮะแต่เราเราไม่ short นะ อ่าถ้าไม่กลับไม่ผ่าน หนึ่งเก้าห้าสองจุดหกหนึ่ง นะ หนึ่งเก้าห้าสองจุดหกหนึ่ง เนี่ยก็ short สิบเหรียญอะไรเนี่ยก็ก็น่าจะก็น่าจะได้
ค่ะ อ่าได้
อืมส่วนคนที่อ่า run trend มาไปเล่นรอบมาตั้งแต่แปดห้าศูนย์ แปดหกสองแล้วอยากจะเปลี่ยนใจว่าฉันอยากจะถือละนะ ฉันไม่อยากยังไม่ได้ปิดอยากจะถือก็ก็ทนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ให้ได้ก็ถือได้นะ
ค่ะ
อืมก็สื่อสารว่า time frame time frame day กำลังจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับส่วน
ค่ะ
week กำลังนะฮะมีสัญญาณซื้อจากแท่งเทียน week นี้ ถ้าปิดไม่ต่ำกว่าหนึ่งเก้าสามศูนย์ก็จะเป็นสัปดาห์แรกนะครับที่แท่งเทียนเป็นสัญญาณซื้อนะครับ
ค่ะ
อันที่สอง Sto เป็นสัญญาณซื้อนะครับรอตัวสุดท้ายนะฮะก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดสัญญาณ
ค่ะ
ซึ่งคงใช้เวลาประมาณสัก สามถึง สองถึงสี่สัปดาห์นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะเป็น bullish ประมาณนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
พี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ก็ได้จับจังหวะในวิธีการลงทุน เซ็ต ห้าสิบ มีลองถือต่อนะ <laughs> ทองคำจอจอ เดี๋ยวเราต่อเลยนิดหนึ่งกับ The Ghost ค่ะ